ดึกนิดนึง
รู้สึกว่ามันไม่ชัดไม่ดึงชัดเท่ากับเกมสเปนไง
คือต้องบอกงี้ครับว่า ทุกอย่างจะจบเลยถ้าไอตัวสำรองที่ลงมายิงเข้าทุกคนแรดฟอร์ด
เออ
หรือซานโชยิงเข้าทุกคนคือจบเลย
ซานโช ซาก้า
แต่มันยิงไม่เข้าอันนี้ก็ต้องถามกลับแล้ว
เออ
ทำไมถึงให้เด็ก19เด็ก19พอนะ ไอซานโชก็21 แรดฟอร์ด
อ่า อ่า
ไม่แต่ว่าบางทีเขา
23 เด็กทั้ง
เขาบอก
ก็ซ้อมมา
3 คน
เขาเห็นตอนซ้อม
เขาบอกเขาซ้อมมาเขาเป็นคนเลือกเองแต่
ใช่
การซ้อมที่อยู่กับเพื่อนฝูง
กับความกดดัน
แต่อันนี้มัน
อยู่กับ
ต่างๆ
ทัวร์ระดับ
โค้ช
กัน
ชาติ
และนี่คือทั้งสนามแล้วเวมบลีย์มันไม่ใช่สนามกระจ้อยล่อย
อ่า
มันสนามระดับโลก
อ่า
คนโห่คนเชียร์ผมถามคนเดียวคุณเอาความกดดันของคนทั้งประเทศไปให้เด็ก
อืม
มันคุ้มไหม
ใช่
คือ
อันนี้เป็นฝันร้ายของชาก้าเลยเพราะเอาตรงๆนะ น้องก็เล่นไม่ได้เรื่อง
เออจริง
ตรงๆผมเห็นตอนแรกอยู่ขวา
อืม
ไม่ได้บอลประสานกับใครก็ไม่ได้อยู่ซ้าย
เออ อ่า
ลูกชอส่งให้ไม่วิ่ง
ทำไมไม่เอากรีลิชมาวะ
แจ็คกิลลิชให้สัมภาษณ์ด้วยนะเนี่ยมันมีผู้มีดราม่าเมื่อชั่วโมงที่แล้วคุณผู้ชมว่ากิลลิชอะอยากยิงกิลลิชเป็นคนไปบอกเซาเกตแล้วตั้งแต่คืนก่อนที่จะเตะซึ่งเซาเกตบอกว่าเดี๋ยวเขาจะลองคิดดู
ขอยิงเหรอ อืม
เดี๋ยวเขาจะลองคิดดูแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้เลือก
ไม่แล้ว ที่สุดท้ายคืออะไรบ้างคุณมีทั้งแจ็คกรีลิชที่เป็นผู้นำแอนวิลล่าและอายุอานามไม่ใช่เด็ก
แล้วก็เป็นตัวยิงจุดโทษประจำด้วย
มีจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ผ่านการชูถ้วยมาไม่รู้กี่ครั้ง
เออ
ความ
ให้กับลิเวอร์พูล
เออ
กดดัน